อายุครบ 10 วัน นะคะ ระวังถาดข้างหลัง นี่ค่ะ อันนี้อายุครบ 10 วัน มันมีหลายรุ่นนะคะ ซึ่งได้ เนื่องจากในโรงเรือน เพาะชำของเรา จะมีปัญหาคือฝน มันตกลงมานะคะ แล้วหลังคามันรั่ว เราจึงไม่ได้เรียงต้นกล้าตามวันและเวลาที่เราได้ทำการ ใส่ถาดหลุมแล้วเอามาวาง แต่จำได้ค่ะ เพราะว่าพัฒนาการการเติบโตของต้นกล้า เป็นระยะระยะนะคะ อาจจะมีหลายรุ่นค่ะ รุ่นที่กำลังโผล่ก็มีนะคะ ซึ่ง รวมแล้วก็จะมีอายุครบ 14 วัน 10 วัน นะคะ 8 วัน 4 วัน หลังคารั่ว เราก็ได้ทำการแก้ไขและป้องกันการเสียหาย ซึ่ง การเลี้ยงดูต้นกล้า แตงโมสำเร็จและสิ้นสุดลงแล้วนะคะ เนื่องจากการดูแล ทุกครั้งตั้งแต่การ แช่เมล็ด จนถึงบ่มเพาะ และ นำมา ลงในถาดหลุม RD 2551 ตั้งแต่เริ่มแช่เมล็ดในน้ำสะอาดนะคะ ในน้ำเปล่า 1 แก้วต่อ 1 หยดเท่านั้น ซึ่งจะทำให้เมล็ด มีการ ขยายตัวเร็วนะคะ ทุกครั้ง ที่เราได้ลงในถาดหลุม เราก็จะฉีดพ่น ด้วย RD 2551 ทุกวัน นะคะ ตั้งแต่เวลาเช้านะคะ แล้วเราจะสังเกตวัสดุปลูก ครึ่งซีซีต่อน้ำ ประมาณ 15 ลิตร นะคะ ซึ่งจะเอา 20 ลิตรก็ไม่ไหวหนัก เอาแค่นี้นะคะ แต่ฉีดพ่นเป็นระยะระยะ ถ้าวัสดุ ในถาดหลุมแห้งเราก็จะฉีดพ่นทันทีนะคะ ซึ่งผลออกมาก็เท่าที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู การนำต้นกล้าแตงโม ลงใน ดินนะคะ ซึ่งเป็นโคกดินที่ใช้ปลูกทุเรียนที่สวนชำกลางของ มูลนิธิอาจารย์ Dr. Gon Sukkasem ค่ะ ซึ่งขณะนี้มีผู้ช่วยปลูกแตงโมหลายคนค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม มาพูดคุย นะคะ ในการปลูก แตงโมของเรา ซึ่งเป็นผู้ช่วยที่มีความชำนาญ และมีประสบการณ์ นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อันนี้คือ คุณต่อยนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยปลูก แตงโมในครั้งนี้นะคะ ขอถามว่าการคลุกเคล้าดิน ผสมด้วยอะไรบ้างคะ
มีแกลบครับ คลุกเคล้ากับดินครับ
ค่ะ
ใส่ประมาณ3-4กำมือครับต่อหลุม
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่นี่เราจะใช้ประมาณ1ถังนะคะ1ถังนี่ ประมาณ4หลุมนะคะ แต่เนื่องจากวันนี้ฝนตกและดิน ร่วนซุยมาก เราจึงใช้อัตราส่วนนี้ บ้าง แล้วก็สลับกันไปนะคะว่าบางทีก็4ส่วนบางทีก็นิดเดียวเพราะว่าเป็นดินทรายร่วนซุยนะคะ แล้ว บริเวณหลุม ปากหลุมที่เราได้ขุด เตรียมปลูก ลุงม็อกคะ ปากหลุมนี่จะกว้างมากเท่าไหร่คะประมาณ
ประมาณปากถังสีครับ
ค่ะ
ถ้าถังสีปากถังสีเนี่ยแล้วก็นั่นมาแล้วก็นั่นไปถ้าดินดูมันไม่ค่อยร่วนซุยดีก็เอาดินข้างนอกมาผสมใหม่ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะการเตรียมปลูกแตงโมของเรานะคะ หลังจากได้ผสม ไปแล้วทีนี้เรามาดูการปลูกนะคะเดี๋ยวจะพบกับ ผู้ช่วยปลูกอีกคนนึง ซึ่งได้มีความชำนาญในด้านการปลูกแตงโมนะคะ น้อง ลองอธิบายเกี่ยวกับ การปลูก ต้น กล้าแตงโมลงหลุมค่ะ หนึ่งหลุมนี่จะใช้ประมาณเท่าไหร่คะ
หนึ่งหลุมนี่ใช้6ต้นค่ะ
เราใช้6ต้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราปลูกเสร็จแล้วนี่เราทำยังไงคะ
เอาแกบค่ะกบ บริเวณต้นนะคะ
ค่ะ เอาปิดที่บริเวณ ปากหลุมนะคะที่เราได้ปลูกแล้ว เพื่อจะ ให้ดินมันชุ่มชื้นและ แกลบจะเป็นตัวทานน้ำไม่ให้น้ำไหลแรงใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นวันดีนะคะซึ่งที่สวนชำกลางของเราได้มีทำการ ปลูกแตงโมกัน ดินฟ้าอากาศก็เป็นใจนะคะเพราะว่าฝนตกมา2 วันแล้ว ทำให้ดินเย็นนะคะแล้วก็ปลูกง่าย ทุกขั้นตอนที่เราได้ทำการเพาะ ชำต้นกล้าก็ดี แล้วก็ปลูกเสร็จก็ดีนะคะ ซึ่งเราจะใช้โดรนฉีดพ่น ที่บริเวณกองดิน ที่ปลูกทุเรียน แล้วก็ กล้วยไข่นะคะ ซึ่งเราจะปลูก ในบริเวณกองดินด้วยกัน แล้วก็ แตงโมนะคะ ซึ่งใช้ระบบ น้ำหยดค่ะ สำหรับคลิปนี้ ดิฉัน จะพาท่านผู้ชม ได้ชมเพียงขั้นตอนแค่นี้นะคะ โอกาสข้างหน้า
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา